สวัสดีค่ะ วันนี้เก็บตกประวัติศาสตร์ ขอนำเสนอตอน การสืบเชื้อสายของพระเจ้ากรุงสยาม ตามความเข้าใจของซีมงเดอลาลูแบร์ ซึ่งลาลูแบร์เนี่ยนะคะ เป็นราชทูตจากฝรั่งเศส ซึ่งได้เดินทางมาสยาม พร้อมกับเจ้าพระยาโกษาธิบดีปาน เนื่องด้วยเป็นราชทูต เจริญสัมพันธไมตรีของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ โดยเดินทางมาที่กรุงศรีอยุธยา พร้อมด้วยทหารของฝรั่งเศส จำนวนประมาณ หกร้อย คนค่ะ เรือมาถึงกรุงศรีอยุธยาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด พำนักอยู่ในกรุงศรีอยุธยา สาม เดือน หก วัน เพื่อถวายพระราชสารของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ ต่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แล้วออกจากกรุงศรีอยุธยา เมื่อวันที่ สาม มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด จดหมายเหตุลาลูแบร์นี้มีความสำคัญ และน่าสนใจมากค่ะ เพราะเป็นหลักฐานชั้นต้น เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สยามสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเขาได้ข้อมูลจากการสอบถามชาวบ้าน ขุนนาง หรือคนในราชสำนัก หรือเห็นเหตุการณ์ด้วยตัวเอง ทำให้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับสังคมสยาม โดยเฉพาะคนในกรุงศรีอยุธยา เขาบันทึกเรื่องราวต่างๆไว้โดยละเอียด อย่างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ในขณะที่หลักฐานซึ่งคนไทยบันทึกเองนั้นมีน้อยมาก เพราะส่วนใหญ่สูญหายไปตอนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ และอีกส่วนหนึ่ง เป็นเพราะพงศาวดารไทย มักจะบันทึกเรื่องของสงคราม หรือการเมืองที่สำคัญสำคัญ แต่เรื่องของชาวบ้านหรือชีวิตความเป็นอยู่นั้น ไม่ค่อยมีใครบันทึกเอาไว้ค่ะ ซึ่งประเด็นในวันนี้ก็มีอยู่ว่า ลาลูแบร์ได้บันทึกเกี่ยวกับข้อมูลกษัตริย์สยาม ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าจะรับฟังได้พอสมควรค่ะ โดยเรื่องพระมหากษัตริย์สยามที่เขาได้บันทึกไว้ ก็สรุปคร่าวๆได้ประมาณนี้ค่ะปฐมบรมกษัตริย์ของชาวสยามนั้น ทรงพระนามว่า พระปฐมสุริยเทพนรไทย สุวรรณบพิตรราชธานี พระมหานครแห่งแรกที่ครองราชสมบัตินั้น มีชื่อว่า ไชยบุรีมหานคร เมื่อเสด็จขึ้นเถลิงราชนั้น ตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อย และมีพระมหากษัตริย์สืบสันตติวงศ์ต่อมาอีกราวสิบพระองค์ ซึ่งกษัตริย์พระองค์สุดท้ายทรงพระนามว่า พญาสุนทรเทศมหาเทพราช ซึ่งท่านเนี่ยนะคะ ก็ได้ย้ายพระนครหลวงมาสร้างราชธานีใหม่ ที่เมืองธาตุนครหลวง ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ ต่อมาพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สิบสอง สืบต่อจากพระมหากษัตริย์พระองค์นี้ ท่านทรงพระนามว่า พระพนมไชยศิริ ทรงโปรดให้ราษฎรของพระองค์ไปอยู่ณเมืองนครไทย ซึ่งตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำที่ไหลมาจากภูเขาแดนลาว ซึ่งไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ทางเหนือเมืองพิษณุโลกขึ้นไปเล็กน้อยค่ะ แต่พระองค์ก็ไม่ได้ประทับอยู่ณเมืองนครไทยตลอดมา พระองค์ได้เสด็จไปสร้างและประทับอยู่ณเมืองพิบพลีบนฝั่งแม่น้ำสายหนึ่งซึ่งปากแม่น้ำนั้นอยู่ห่างราวสองลี้ข้างทิศตะวันตกของปากแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเมืองพริบพลีนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพชรบุรีค่ะมีพระมหากษัตริย์สืบราชสันตติวงศ์ต่อมาอีกสี่พระองค์ซึ่งพระองค์สุดท้ายทรงพระนามว่ารามาธิบดีลาลูแบร์บอกต่อไปค่ะว่าพระรามาธิบดีได้ทรงสร้างเมืองสยามขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ และเสด็จขึ้นครองราชสมบัติณที่นั้นซึ่งก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกรุงศรีอยุธยาค่ะตามเนื้อความนี้ก็จะเห็นว่าเมืองสยามมีความเก่าแก่มาถึงสามร้อยสามสิบแปดปีแล้วซึ่งการนับนี้ลาลูแบร์เริ่มนับเมื่อกษัตริย์ทรงพระนามว่าพระรามาธิบดีแรกสร้างเมืองสยามพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ จนถึงรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์ที่เขากำลังบันทึกอยู่ค่ะซึ่งพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันนี้นับเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ที่ยี่สิบห้าเรียงมาตั้งแต่พระรามาธิบดีเป็นต้นมาแต่ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบสอง นี้ทรงมีพระชนมายุได้ห้าสิบหกหรือห้าสิบเจ็ดพรรษาแล้วเมื่อเช่นนี้ก็รวมมีพระมหากษัตริย์สยามห้าสิบสองพระองค์ในช่วงระยะเวลาเก้าร้อยสามสิบสี่ปีโดยไม่ใช่ราชวงศ์เดียวกันมาโดยตลอดสายค่ะซึ่งเราอย่าลืมกันนะคะตอนที่ลาลูแบร์นับนั้นเป็นการนับในขณะที่เขาจดบันทึกอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาในปีนั้นค่ะซึ่งถ้าเราจะเปลี่ยนไปนับใหม่ตามข้อมูลของลาลูแบร์ไปจนกระทั่งกรุงแตกตัวเลขก็จะมากกว่านี้อยู่แล้วค่ะและก็จบกันไปแล้วค่ะกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ของสยามความเป็นมาของพระมหากษัตริย์สยามตามความรู้ความเข้าใจของลาลูแบร์ซึ่งในหลักฐานบางส่วนของไทยเราเองไม่ว่าจะในศิลาจารึกหรือในพงศาวดารไทยก็ยังมีบางส่วนค่ะที่ยังขัดแย้งอยู่กับลาลูแบร์และปีพุทธศักราชหรือลำดับกษัตริย์ที่ลาลูแบร์บันทึกซึ่งก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้างค่ะแต่อย่างไรก็ดีหลักฐานนี้ถือเป็นหลักฐานชั้นต้นที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่ลาลูแบร์ได้สัมผัสซึ่งนักประวัติศาสตร์ปัจจุบันก็ได้นำข้อมูลส่วนนี้ไปประกอบทฤษฎีของการกำเนิดกรุงศรีอยุธยาและภูมิหลังหนึ่งของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองด้วยค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมสวัสดีค่ะ